สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วในช่องของ RODJEEP มันมีเหตุผลที่ทำไมช่องของเราถึงเน้นเรื่องการเปลี่ยน mindset มากกว่าการบอกให้ทำทุกคนชีวิตของเรามันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้โดยการทำตามคนอื่น เพราะว่าถ้ามันง่ายขนาดนั้นอะคนทุกคนบนโลกก็คงจะประสบความสำเร็จเหมือนกันหมด การที่เราทำตามคนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้แปลว่าเราจะประสบความสำเร็จเท่าเขา สิ่งที่มันต่างนอกจากการกระทำเราคือคำว่า mindset ทุกคน เราแต่ละคนมี mindset ที่ไม่เหมือนกัน ถึงแม้การกระทำเราจะเหมือนกัน การกระทำคือสิ่งที่เราเห็นภายนอก มันเหมือน iceberg อะสิ่งที่เราเห็นคือการกระทำของเขา แต่ข้างล่างของ iceberg ที่เรามองไม่เห็นน่ะ มันคือวิธีคิดของเขา แรงจูงใจของเขา ความเชื่อของเขา ซึ่งมันจะสามารถทำให้ผลลัพธ์ของแต่ละคนแตกต่างกันได้ ฉะนั้นการทำสิ่งหนึ่งเหมือนกัน มันไม่ได้แปลว่าทุกคนจะได้ผลลัพธ์เหมือนกันเสมอ ยกตัวอย่างเช่นนาย A กับนาย B เริ่มทำธุรกิจเหมือนกัน แต่นาย A ทำธุรกิจด้วย mindset ที่คิดว่าความล้มเหลวคือจุดจบ ส่วนนาย B เปิดธุรกิจเหมือนกันแต่ mindset ของเขาคือ ความล้มเหลวเป็นโอกาสในการเติบโต A กับ B การกระทำเหมือนกันเลยคือการเปิดธุรกิจ สิ่งที่แตกต่างแบบสุดๆเลยคือวิธีคิดของทั้งสองคน แล้วผลลัพธ์ของแต่ละคนก็จะต่างกันด้วยวิธีคิดเนี่ยแหละ นาย A อาจจะปิดกิจการเร็วมากเพราะเมื่อเจออุปสรรคเขาไม่กล้าข้ามมันไป เขารู้สึกว่าเขาล้มเหลวก็เลยแบบปิดกิจการ ส่วนนาย B มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากกว่า เพราะเขามองความล้มเหลวเป็นบทเรียนในชีวิตของเขา มองความล้มเหลวเป็นความท้าทายของธุรกิจเขา ฉะนั้นการกระทำมันก็สำคัญนะ แต่ mindset สำคัญกว่า เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราให้เป็นคนที่ดีขึ้น มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นทำไมเราถึงต้องเปลี่ยนแปลง mindset ก่อน ทุกคนโลกภายนอกเป็นเสียงสะท้อนของโลกภายใน ถ้าเราเปลี่ยนโลกภายในของเราแล้ว เราเปลี่ยนวิธีคิดของเราแล้ว โลกภายนอกของเรามันก็จะดีขึ้นด้วยตาม ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราทั้งดีและไม่ดีมันขึ้นกับมุมมองขึ้นกับวิธีคิดของเรา ถ้าเราล้มเหลวแล้วเราไม่ได้มองว่ามันเป็นจุดจบ แต่มันเป็นโอกาสอะเราก็มีโอกาสไปข้างหน้าได้ไกลกว่า มันคือเรื่องของวิธีคิดเลย ความสุขของเรามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก แต่มันขึ้นอยู่กับข้างในของเราทุกคน ถ้าเราพอใจในสิ่งที่เรามีเรามี peace of mind เราจะไม่รู้สึกทรมานกับสิ่งที่เราไม่มี เราจะไม่รู้สึกว่าชีวิตเราขาดหายอะไรสักอย่างไป อันนี้คือในกรณีที่เรารู้สึกขอบคุณรู้สึกพอใจกับสิ่งที่เรามี แต่ถ้าเราเป็นไปในทางตรงกันข้าม เราโฟกัสแต่สิ่งที่เราขาดอะทุกคน เราโฟกัสแต่สิ่งที่เราไม่ได้มีตอนนี้ ถึงแม้เราจะมีมากแค่ไหนเราก็ไม่มีทางที่จะมีความสุขได้ ฉะนั้นถ้าทุกคนอยากพึงพอใจในชีวิต อยากเปลี่ยนชีวิตของตัวเอง อยากเปลี่ยนสถานการณ์ในชีวิตของเราตอนนี้ เปลี่ยนปัญหาของเราให้มันเป็นเรื่องดีขึ้น เราต้องเปลี่ยน mindset ก่อน ทุกปัญหาส่วนมากมันเกิดจาก mindset ของเราเนี่ยแหละ เรามองมันด้วยมุมมองไหน ปัญหานั้นบางทีอาจจะเป็นประโยชน์ต่อเราก็ได้นะ ถ้าเราแค่กลับมุมมอง บางคนอ่ะมองทุกอย่างบนโลกนี้เป็นปัญหาหมดเลย ไม่ว่าสิ่งดีๆแค่ไหนเข้ามาในชีวิตเราอ่ะ เราก็จะสามารถมองมันเป็นปัญหาได้ เพราะว่าเรามี mindset แบบนั้น แต่คนไหนที่มี mindset ที่รู้สึกว่าชีวิตให้สิ่งดีๆกับเราเสมอ ไม่ว่าเรื่องแย่จะเข้ามาในชีวิตของเราขนาดไหนก็ตาม เราก็ยังมองเป็นเรื่องที่ดีได้ เพราะทุกอย่างมันอยู่ที่มุมมอง ขอยกตัวอย่างเรื่องฝนตก ถ้าฝนตกอยู่อ่ะ คนที่อยู่ในอาคารก็จะรู้สึกว่าไม่เป็นไรก็ฝนตกเฉยๆ แต่คนที่จะต้องรดน้ำต้นไม้ก็รู้สึกว่าอุ้ยดีใจจังเลยฝนตก หรือคนที่กำลังขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แล้วฝนตกอย่างเงี้ย ก็แบบทำไมฝนถึงตก ด้วยสถานการณ์เดียวกันเลยนะ คนเรายังมีความคิดที่หลากหลายได้เลยอ่ะ มันมีหลายมุมมองให้เราเลือกที่จะมอง ถ้าเรามัวไปโฟกัสแต่สิ่งที่มัน ร้ายๆอะชีวิตของเราก็จะรู้สึกว่าเป็นชีวิตที่ไม่โชคดีเลย เป็นชีวิตที่ล้มเหลวสุดๆ เพราะว่าเรามองเห็นแต่เรื่องที่ไม่ดี แต่ถ้าเหตุการณ์เดียวกันเลย เรามองเห็นแต่เรื่องที่ดี เรามองเห็นข้อดีของมันอะเรามองเห็นประโยชน์ของมันในชีวิตของเราอะชีวิตของเราก็จะเป็นชีวิตที่ดีทุกคน เราก็จะรู้สึกว่าทำไมเราโชคดีจังเลย เราโชคดีจังเลยที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น เราโชคดีจังเลยที่ได้เครียดเรื่องนี้ เพราะมันทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นทำให้เราได้แก้ปัญหาตรงนี้ไปได้ มันคือวิธีการมอง มันคือ mindset ฉะนั้นการเปลี่ยน mindset มันเลยสำคัญมากในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา และการเปลี่ยน mindset จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น เราต้องมานิยามกันก่อนว่าประสบความสำเร็จของแต่ละคนคืออะไร คือการที่เรารวยที่สุดในประเทศหรือเปล่า หรือการที่เรามีความสุขที่สุดในประเทศ หรือไลฟ์สไตล์บางอย่างที่เราอยากทำอันนี้คือความสำเร็จของเราแล้วหรือเปล่า เราต้องมาดูว่าความสำเร็จจริง ๆ ของเราอะคืออะไร ซึ่งแต่ละคนน่ะนิยามนี้ก็จะไม่เหมือนกัน ถ้าเรารู้สึกแย่กับตัวเองที่เราไม่ประสบความสำเร็จสักที เราล้มเหลวอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่เราต้องแก้ไม่ใช่การที่ไปหาที่เที่ยวพักผ่อนการไปทะเลมันไม่ได้แก้อะไรเลย มันคือการหนีปัญหา สิ่งที่เราต้องแก้จริง ๆ เลยคือวิธีคิดที่เรามีกับตัวเอง เรามองตัวเองว่าเป็นคนล้มเหลวหรือเปล่า เรามองตัวเองว่าไม่เก่งหรือเปล่า เรามองตัวเองว่าไม่ดีพอหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้ที่เราพูดกรอกหูตัวเองทุกวันถึงแม้มันจะไม่ใช่เรื่องจริงอะแต่เดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่องจริงเข้าสักวันหนึ่ง ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ดีพอสักวันหนึ่งเราก็จะรู้สึกว่าชีวิตของเราไม่ดีพอ เรารู้สึกแย่กับตัวเอง เรารู้สึกล้มเหลว สิ่งที่เราต้องเปลี่ยนคือเปลี่ยน mindset ของเราเองทำไมเราถึงมองว่าตัวเองล้มเหลว มันเกิดอะไรขึ้นในนั้น ลองเขียนมันออกมาให้หมด แล้วลองดูซิว่าเราเปลี่ยนวิธีคิดของตัวเองได้ไหม เรามองว่าเราเป็นคนที่โอเคแล้วได้ไหม ทุกอย่างที่เรารู้สึกตอนนี้ต้นเหตุมันเกิดจาก mindset ของเราวิธีการคิดของเรา ที่เราอยากให้ลองไปฝึกเลยนะ ง่ายๆ คือ affirmation affirmation คือการพูดเชิงบวกกับตัวเอง พอเราพูดเชิงบวกกับตัวเองอะเราจะเปลี่ยนโฟกัสให้ไปมองสิ่งที่ดีมากขึ้น เราชอบบอกตัวเองเสมอทุกเช้าว่า things are always working out for me ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะจัดการตัวมันเองเพื่อเข้ามาในชีวิตของเรา ฉะนั้นเมื่อเกิดปัญหาอะไรสักอย่างเราก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรหรอก things are always working out for me ทุกอย่างมันจะเรียบร้อยเอง อันนี้คือการเปลี่ยนมุมมองต่อเราที่มีต่อปัญหาหรืออีกหนึ่ง affirmation คือ doors are opening for me ประตูทุกบานเปิดรอฉันอยู่ ประตูทุกบานหมายถึงอะไร หมายถึงโอกาสใช่ไหม ฉะนั้นเรารู้สึกว่า อ๋อ ประตูทุกบานมันเปิดให้เราอยู่ แสดงว่ามันมีโอกาสอยู่นี่นา เราก็จะมองหาโอกาสได้มากขึ้น แล้วพอเราเห็นโอกาสเราก็จะรู้สึกว่าเราทำได้ เพราะว่ามันเปิดรอเราอยู่ ลองพูด affirmation มากขึ้น พูดเชิงบวกกับตัวเองให้ได้มากขึ้น เพราะสมองของเราอ่ะมันแยกไม่ออกหรอกระหว่างเรื่องจริงกับเรื่องที่เราคิดขึ้นมา ถ้าเรามัวแต่คิดเรื่องไม่ดีเกี่ยวกับตัวเองอ่ะ สมองก็จะคิดว่ามันคือเรื่องจริง แต่ถ้าเราคิดแต่เรื่องดีๆของตัวเองถึงแม้มันจะยังไม่ได้เกิดขึ้นอ่ะ สมองมันก็จะคิดว่ามันคือเรื่องจริง แล้วมันก็จะเชื่อแบบนั้น ทุกคนสมมุติว่าถ้าเราไม่ชอบร่างกายตัวเองอ่ะ ลองพูดว่า my body is beautiful, my body is cute อย่างเงี้ยสมองมันก็จะเริ่มเชื่อเรื่อยๆว่าอ๋อร่างกายของเรามันเป็นอย่างนี้นะ มันไม่ใช่ร่างกายที่น่าเกลียดเหมือนที่เราพูดมาตลอดนะ ทุกอย่างมันคือวิธีคิดเลย เรื่อง mindset กับความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของเงินใช่ไหม คนส่วนมากจะผูกความสำเร็จกับเรื่องของเงิน เราก็เป็นหนึ่งในนั้นทุกคน มันไม่มีอะไรผิด mindset ก็จะช่วยเรื่องเงินของเราได้เหมือนกัน อันนี้สมมุตินะ นาย A กับนาย B มีเงินเท่ากันเลยคือ 1 ล้านบาท แต่นาย A อ่ะได้มาจากการที่ถูกหวย ส่วนนาย B ได้มาจากการทำธุรกิจ 2 คนนี้มีเงินเท่ากันไหม เท่ากันเลย 1 ล้านบาทเท่ากัน แต่ position ทางการเงินของเขาเท่ากันไหม บอกได้เลยว่าไม่เท่าทุกคน ประสบการณ์มันต่าง 1 ล้านจากการถูกหวย มันต่างจาก 1 ล้านของการทำธุรกิจมาก ฉะนั้นประสบการณ์ต่างมันก็จะทำให้ผลลัพธ์ต่าง นาย A ที่ได้มาจากถูกหวยอาจจะมี mindset ของผู้บริโภคทุกคน เขาจะใช้จ่ายได้อย่างคล่องแคล่ว เขาไม่ได้คิดเรื่องของการผลิตเลย ส่วนนาย B ทำธุรกิจใช่ไหม เขามี mindset ของผู้ผลิต ผู้บริโภคกับผู้ผลิตทุกคนว่าใครจะหาเงินได้เยอะกว่ากันในระยะยาว ใครจะสามารถต่อยอดเงินดีได้มากกว่ากัน มันก็ชัดเจนมากว่าต้องเป็นผู้ผลิตใช่ไหมที่จะมีเงินเยอะกว่า ฉะนั้นถึงแม้เราจะอยู่ในที่เดียวกัน อยู่ในจุดเดียวกันน่ะ แต่มันไม่เคยเหมือนกันเลย เพราะประสบการณ์มันต่างกัน และ mindset สำคัญต่อการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรามาก ถ้าทุกคนอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่ไม่อยากเปลี่ยนแปลง mindset เราว่ามันจะไม่เกิดขึ้น ชีวิตของเราจะไม่มีทางเปลี่ยนแปลงได้แน่นอน เพราะเราไม่ได้เปลี่ยน mindset ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างที่เรามี ทุกคนบนโลกนี้มีจุดมุ่งหมายเดียวกันเลย จุดมุ่งหมายเดียวกันทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามคืออยากมีความสุข และความสุขระยะยาวอ่ะมันไม่เคยมาจากสิ่งภายนอก มันมาจากข้างในของเรา ถ้าชีวิตของเราอยากเปลี่ยนแปลงโดยการมีความสุขมากขึ้น เราต้องเปลี่ยน mindset ของความสุขก่อน ถ้าเราอยากเปลี่ยนแปลงเรื่องการเงิน เราก็ต้องเปลี่ยน mindset เรื่องการเงินก่อน เราสามารถแก้ปัญหาทุกอย่างในชีวิตของเรา เราสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราด้วยการเปลี่ยน mindset ยกตัวอย่างเราอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตด้านการเงิน ถ้าเราเป็นหนี้บัตรเครดิตอะสิ่งที่เราต้องแก้ไม่ใช่การหาเงินให้ได้มากขึ้น แต่มันคือการเปลี่ยน mindset ของเรากับบัตรเครดิต เปลี่ยน mindset ของเราเรื่องการที่ไม่ไปผูกติดตัวเองกับสิ่งของ ถ้าเราจะเปลี่ยนจากการหาเงินได้มากขึ้นแล้วไปจ่ายหนี้บัตรเครดิตอย่างเงี้ย แต่เราไม่เปลี่ยน mindset ของเราเกี่ยวกับการใช้บัตรเครดิต ทุกอย่างมันก็จะกลับมา loop เดิม สุดท้ายเราก็จะกลับมาเป็นหนี้เหมือนเดิมแล้วเราก็ต้องหาวิธีหาเงินให้ได้มากขึ้นเหมือนเดิม ซึ่งมันไม่ถูกทุกคน เราต้องออกจาก loop ไม่ใช่การทำให้ loop มันอยู่เรื่อยๆ อีกหนึ่งตัวอย่างคือถ้าทุกคนอยากมีความสุขในชีวิตมากขึ้น เราต้องเข้าใจก่อนว่าชีวิตของเราตอนนี้มันเกิดจาก mindset ของเราทั้งหมด ทุกคนไม่ว่าเราจะมีคุณภาพชีวิตแบบไหนอะเราสามารถมีความสุขได้เลยทันที ทุกคนลองจินตนาการนะ เอาตัวเองไปอยู่ในค่ายของนาซี ที่เราต้องโดนทรมานทุกวัน โดนอดข้าว โดนอดน้ำทุกคนคิดว่าเราจะสามารถมีความสุขได้ไหมคำตอบคือเรามีความสุขได้ด้วย mindset ทุกคน มันอาจจะเป็นอะไรที่ extreme มาก แต่มันมีข้อพิสูจน์มาแล้ว Viktor Frankl เราไม่แน่ใจว่าเราอ่านชื่อเขาถูกไหมนะ เป็นคนเขียนหนังสือเรื่อง Man's Search for Meaning เขาเป็นคนคนนั้นแหละ คนที่อยู่ค่ายกักกันไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำแต่เขายังสามารถมีความสุขกับตัวเองได้อะในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดเขาก็ยังมีความสุขได้ ฉะนั้นเราเป็นใครทุกคนที่จะไม่สามารถมีความสุขได้ เรามีน้ำสะอาดกินเราไม่โดนใครไล่ฆ่า เราไม่ได้ถูกทรมานให้เป็นทาสคนอื่นอะทำไมเราถึงจะมีความสุขไม่ได้ ทุกอย่างมันอยู่ที่ mindset หมดเลย ฉะนั้น mindset มีผลต่อทุกอย่างในชีวิตของเรา การที่เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองได้ ต้องเริ่มจากการเปลี่ยนแปลง mindset เป็นเหตุผลว่าทำไมช่องของเราทำเรื่อง mindset เป็นประจำ เพราะเราเชื่อว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของทุกคนได้โดยการเปลี่ยน mindset ของทุกคนก่อน ถ้าทุกคนมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวเอง เปลี่ยน mindset ของเรา ค่อยๆ เปลี่ยนสิ่งที่เราทำอยู่ในตอนนี้ สุดท้ายชีวิตของเรามันก็จะเปลี่ยนตาม มันก็จะเป็นชีวิตที่ดีขึ้นสมใจเรามากขึ้น เพราะเราเดินตามเป้าหมายของตัวเองที่เราตั้งไว้ เราไม่ได้เดินตามเป้าหมายของคนอื่น เราเดินตามเป้าหมายของตัวเอง ฉะนั้นสิ่งที่เราทำทุกอย่างมันจะออกแบบมาเพื่อตัวเราเองทั้งนั้น เรามีปัญหาเรื่องความเครียดหรอ เปลี่ยน mindset เรื่องความเครียดสิ เรามีปัญหาเรื่องความกังวลต่อคนรอบตัวหรอ ก็เปลี่ยน mindset เรื่องนั้นสิ ทุกอย่างที่ทุกคนมีปัญหากับตัวเองตอนนี้สิ่งที่เรารู้สึกเครียดกับมันตอนเนี้ยลองเปลี่ยน mindset กับมันดูก่อน เราก็มีช่วงที่เราไม่มั่นคงเหมือนกันทุกคน ช่วงที่เรารู้สึกว่าเราเปราะบางอย่างเงี้ย เราก็จะพยายามเปลี่ยนมุมมองของเรา เพราะเรารู้ว่าตอนนั้นอะมุมมองเราไม่ถูกแน่นอน ถ้ามุมมองหรือ mindset ของเราถูกอะเราจะไม่รู้สึกแบบนี้ ฉะนั้นมันต้องมีสิ่งแปลกปลอมใน mindset ของเรา เราก็แค่เปลี่ยน mindset ของเรา แล้วชีวิตของเรามันก็โอเค ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกแล้ว เพราะว่าเราเปลี่ยน mindset ไปเรื่อยๆ พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวัน เปลี่ยน mindset ของตัวเอง ทำในสิ่งที่เราควรทำ ทำในสิ่งที่ถูกไม่ใช่สิ่งที่ง่าย อันนี้แหละจะช่วยทุกคนได้อย่างมหาศาลเลย เป็นกำลังใจให้ทุกคนในการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองนะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่มาใช้เวลาร่วมกัน เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย